Racing สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ GIORNO เข้าหนึ่งคันนะครับสเต็ปไล่ข้าง open จะมีท่อชามสปริง torque อ่าลิ้นมีคอนะครับผมแล้วก็มีกองเลสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ remap ด้วยในงบเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาแจ้งท้ายคลิปนะครับผมอันนี้ถอดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่แค่ประกอบนะครับเซตอะไรประกอบใครอยากรู้ว่า GIORNO ไล่ข้าง open สเต็ปร้าน JNK วิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ่ะนี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ใส่เฟืองเดี่ยวเรียบร้อยแล้วเป็นเบอร์เท่าไหร่ครับช่างพบ
สี่มั้ง
สิบสี่นะครับผมอ่า มาดูกันว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง มีชามสององศาแล้วก็คัดคาร์บอนนะครับผม กล้องเลดเอ่อลิ้นนอนนะครับ แล้วก็กระโหลกคัดตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยว มาดูกันใหม่นะครับผม โอเค
ดูอะไร
จบครับ โอเค อ่ะสตาร์ทฟังเสียงก่อนนะครับผม นี่เสียงนุ่มๆนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูตอน remap ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ remap อยู่นะครับ ประกอบเสร็จแล้ว
เนี่ยพี่ รถติดอีก กว่าจะถึงบ้านอีกหกโมงทุ่มหนึ่งอีก โอ้โห แม่ง พนักคนที่นู่นแม่งวนลูปเว้ยจะบอกให้พี่นะ
ทำมาจะขวางให้อยู่ได้ไม่นานนี่
อ่ะก็ไปเป็นผีน้อยเลยไง
ออกเรา
มึงทำงานได้เท่าไหร่ มึงมีทองมีอะไรเขาไม่เอามึงเลยเขาให้หมด ถ้าเกิดเจ้าเจ้านายติดเงินเขาเนี่ยเขาเขาไม่เอา เออ แต่แค่ว่ามันจะติดแบล็คลิสต์อีกสิบปีอ่ะมึงจะไม่ได้ไปอีกอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับผม ไล่ข้าง open GIORNO เดี๋ยวไปลอง test ดู ใช่ไหมครับพี่
ไม่เอาแล้วขี่เล่น เฮ้ยจะเป็นอะไรเคยดูไกลไหม ภาพมา
เจ้าของมาลองรับแล้วนะครับ อันนี้ร้านยิงสักยี่สิบโลสามสิบโลก็ขี่ได้ปกติแล้ว เดี๋ยวช่างพบไปลอง ขี่ดู โอเคครับ ใครสนใจสเต็ปนี้สามารถทักมาสอบถามได้ครับผม